วันนี้นะครับผมจะมาบอกแนวทางการแปลงแผงชาร์จนะครับ แนวทางก็คือว่า เราต้องดูการปั่นไฟขึ้นมาของมัดข้าวต้มนะครับ อย่างรุ่นนี้ Demon เนี่ย มันจะมี อันนี้คือแผงชาร์จเก่ามันนะครับ มันจะใช้2สายในการปั่นกระแสไฟขึ้นมาคือ รุ่นนี้จะเป็นสีเหลือง รุ่นนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับเห็นไหมสองสายปั่นไฟขึ้นมา อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวคอยสตาร์ทนะครับ พอปั่นไฟขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันมี5สายใช่ไหมครับมันก็จะเป็น ข้างซ้ายนี่เป็นเข้า แบตเตอรี่ข้างขวานี่ก็จะเป็นเข้า ไปไฟตานะครับตรงกลางก็เป็นกาว สองข้างล่างคือไฟเข้าเพื่อจะมาแปลง คราวนี้เราก็ต้องหาตัวที่มันจะเป็นสายไฟ2เส้นอันนี้ผมใช้ ของเครื่องปั่นไฟนะครับ12โวลต์ มันก็จะมีสาย2เส้นแล้วก็แปลงเป็น ไฟเส้นเดียว เราก็แปลงไปเลยครับแปลงเพื่อจะไปชาร์จแบตตัวนี้ชาร์จเข้า14โวลต์เลยนะครับ แล้วก็เร่งก็ปกติไม่มีการ แผงชาร์จเนี่ยจะไม่ร้อนมากเกินไปนะครับก็ร้อนพออุ่นๆเต็มที่ประมาณ สตาร์ทเครื่อง5นาทีนี่แผงชาร์จต้องอุ่นๆนะครับไม่ใช่ว่าร้อนจีเลยถ้าร้อนจีนี่ก็คือไม่ผ่าน คราวนี้ปัญหาของคันนี้ก็คือมันจะมีสายไฟเส้นหนึ่งที่จะเป็น ไฟไปนะไปไฟตานะครับ ผมก็ ต้องไปต่อกับแบตที่อยู่ข้างหน้านะครับตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย ก็คือจะเหลือแค่ระบบแค่นี้ ก็แปลงง่ายๆแค่นี้แหละครับลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับว่าจะแปลงใส่คันไหนก็ได้ ถ้าเป็น3สายก็ต้องใช้ แผงชาร์จที่มันมี3สายนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นอันนี้นะครับจะเป็น3สายเห็นไหม จะมีสายไฟสีเหลือง3เส้น แล้วก็ออกเส้นเดียวก็คือสีแดงแล้วก็สีเขียวนี่เป็นกาว อันนี้ก็เสียเหมือนกันนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปเหมือนกันของ น่าจะเป็นอะไรนะ เบเนเล่250นะครับตัวนี้ ถ้าสายเดียว ก็ต้องซื้อแผงชาร์จให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็แต่ว่าต้องลองเสี่ยงดูนะครับว่ามันจะร้อนหรือว่ามันจะชาร์จไฟยังไงก็ต้องวัดไฟดู อันนี้ผมก็จะแนะนำตัวนี้นะครับเป็น ถูกๆนะครับรวมค่าส่งด้วยไม่เกิน120นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่แปลงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คีบไปเลย แต่ว่าถ้าอันนี้จะมี2โหมดนะครับถ้าวัดแบตก็คีบกับแบตเลย แต่ถ้าจะวัดสตาร์ทก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อน เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ ติดแล้วนะครับ แล้วก็วัด ปึ๊บ เข้าไป นี่ ฝั่งด้านนี้จะเป็นวัดการชาร์จนะครับ อยู่ในระดับดีนะครับ ไม่สูง 14.5 นะครับ 14.5 จริงๆมันน่าจะสูงนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้บอกว่าเป็นระดับดี แล้วก็ทำการเร่งนะครับ ก็ไม่เกิน 14.6 ถือว่าโอเคนะครับ แล้วสังเกตที่แผงชาร์จไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนก็คือผ่านนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลองดูนะครับ